และลำดับถัดไปจะเป็นการโชว์ของของตำแหน่งกรรมการกลาง โจทย์คือให้ผู้สมัครออกแบบแผนผังงานเพื่อใช้ในกิจกรรมการแข่งขันกีฬา5พระเกี้ยว ครั้งที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2567 ลำดับแรกจะเป็นการโชว์ของตำแหน่งกรรมการกลาง นางสาวพัช ขออภัยค่ะ นางสาวพัชสิตา ศศิวัชรกีรติ หมายเลข 1 เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโฟกัส นางสาวพสิตา ศศิวัชรเกียรติ ผู้ลงรับสมัครเลือกตั้งตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข1ค่ะ จากโจทย์ที่ดิฉันได้รับไปนะคะ นั่นคือการทำแผนผังงานที่ใช้ในกิจกรรมการแข่งขันกีฬาท่าพระเกี้ยวครั้งที่ 6 ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อแข่งขันฟุตบอลในหมู่โรงเรียนที่ใช้ตราสัญลักษณ์เป็นพระเกี้ยวค่ะ โดย การแข่งขันฟุตบอลนะคะจะจัดตั้งขึ้นที่ สนามฟุตบอลโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ แผนผังจะแบ่งออกเป็น2ผังหลักๆนะคะ นั่นคือ 1 ผัง standby และเข้าสนามในช่วงพิธีเปิดค่ะ โดยลำดับ ขบวนต่างๆนะคะ คือดังนี้ค่ะ 1. ขบวนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา 2. ขบวนโรงเรียนหอวัง 3. ขบวนโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี 4. ขบวนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และ 5. ขบวนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าค่ะ ซึ่งจุด standby ของแต่ละขบวนนะคะ จะอยู่ที่บริเวณลานบานเย็นไปจนถึงตึกเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาค่ะ แต่ละขบวนต้องเข้าสนามตามลำดับ เดินรอบสนาม 1 รอบเพื่อไปยังกลางสนามฟุตบอล หน้าเวทีประรำในช่วงพิธีเปิด และจะออกจากสนาม ตรงฝั่งโรงอาหารโดมทองค่ะ ในส่วนของสแตนนะคะ สแตนจะต้องเข้าสนามก่อนพิธีเปิดจะเริ่มค่ะ โดยจะเข้า ตรงฝั่งโรงอาหารโดมทองค่ะ และ 2 ผังบูธขายสินค้าและจุดทิ้งขยะต่างๆภายในกิจกรรมค่ะ แต่ละบูธเนี่ยจะมีขนาด 150 คูณ 75 เซนติเมตร บูธที่จัดตั้งขึ้นจะจัดขึ้นที่ใต้ตึก 80 ปีจำนวน 8 บูธ บริเวณลานอเนกประสงค์ 70 ปีตอจำนวน 4 บูธ ลาน ขออภัยค่ะ บริเวณข้างๆใต้หอประชุมใกล้ๆลานจามจุรีศรีโพหรือลาน ATM จำนวน 8 บูธ และข้างๆใต้หอประชุมจำนวน 1 บูธ รวมเป็น 18 บูธค่ะ ส่วนจุดทิ้งขยะนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 8 จุดค่ะ นั่นคือใต้ตึก 80 ปี 2 จุด บริเวณลานอเนกประสงค์ 70 ปีตอ 2 จุด ใกล้ๆลานจามจุรีศรีโพ 2 จุด และข้างๆกับใต้หอประชุมอีก 1 จุดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากโฟกัส ผู้ลงสมัครกรรมการกลางหมายเลข1ด้วยนะคะ 1 กุมภากาเบอร์ 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนางสาวพัชสิตา ศศิวัชรเกียรติ ผู้ลงสมัครกรรมการนักเรียนตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 1ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการโชว์ของตำแหน่งกรรมการกลาง หมายเลข 2 นายเสฏฐวุฒิ สมเล็ก เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเสฏฐวุฒิ สมเล็ก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน ตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 2 ครับ โดยในวันนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอการออกแบบผังงานกีฬาห้าพระเกี้ยวครับ โดยเริ่มจากในส่วนของขบวนพาเหรดเลยนะครับ โดยขบวนพาเหรดเนี่ยก็จะ standby อยู่บริเวณถนนด้านข้างของสนามฟุตบอลทางฝั่งลานบานเย็นครับ ซึ่งลำดับก็จะไล่ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งลำดับการนั่งสแตนเชียร์เนี่ยก็จะเรียงลำดับตามลำดับของขบวนพาเหรดด้วยเช่นกันครับ โดยจะเริ่มนับได้จากสแตนที่2นะครับ นับจากทางฝั่งตึก 55 ปี ไล่ไปจนถึงสแตนที่ 6 ครับ โดยจะเว้นไว้2สแตนด้วยกันนะครับ ซึ่งก็คือสแตนแรกทางฝั่งตึก 55 ปีครับ ซึ่งจะใช้เป็นจุดปฐมพยาบาล เช่นเดียวกับทางด้านฝั่งซ้ายสุดของสแตนฝั่งปะหลำนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ต้องเลือกเป็นฝั่งริมเนี่ยก็เพราะว่าเป็นจุดที่มีการระบายอากาศได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใกล้กับประตูทางออกแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายคนได้ง่ายครับ สแตนอีกฝั่งที่เว้นไว้นะครับ ก็คือสแตนแรกทางฝั่งตึก 81 ปีครับ ซึ่งจะใช้เป็นจุดติดต่อประสานงานจุดประชาสัมพันธ์แล้วก็ information ครับ และในส่วนของการเดินขบวนพาเหรดออกจากสนามนะครับ ก็จะไล่ลำดับย้อนตั้งแต่โรงเรียน Triam Udomศึกษาน้อมเกล้าไล่ไปจนถึงโรงเรียน Triam Udomศึกษาเลยครับ ซึ่งจะเดินออกบริเวณประตูใหญ่ทางฝั่งตึก 9 เหมือนตอนเดินเข้านะครับ ซึ่งสาเหตุที่ไม่สามารถเดินออกทางฝั่งโดมทองได้เนี่ยก็เพราะว่าทางฝั่งโดมทองเนี่ยเราจะมีบูธขายของของเราอยู่ทั้งสิ้น 18 บูธนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณลานจอดรถข้างโดมทองครับ ซึ่งอาจมีการต่อแถวยาวและอาจกีดขวางขบวนพาเหรดได้ครับ และในส่วนของทางเข้าทางออกบริเวณงานนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันครับ แบบแรกนะครับก็คือแบบที่เปิดตลอดเวลาครับ ซึ่งก็จะมี 3 จุดด้วยกันครับ จุดแรกนะครับจะอยู่บริเวณหลังสแตนที่ 3 นับจากทางฝั่งตึก 55 ปีครับ อีก 2 จุดนะครับจะอยู่บริเวณหลังสแตนฝั่งปะลำทั้งสองฝั่งเลยครับ อ๋อขอไปครับ แล้วแบบที่2นะครับก็คือแบบที่เปิดในเฉพาะช่วงที่ไม่มีพิธีการหรือว่าการแข่งขันกีฬาครับ ซึ่งก็จะเป็นประตูใหญ่ทั้งหมด 3 ประตูด้วยกันนะครับ ประตูแรกเนี่ยก็คือประตูใหญ่ทางฝั่งตึก 9 ต่อด้วยประตูใหญ่ทางฝั่งตึก 55 ปี และประตูใหญ่ทางฝั่งหลังตึก 81 ปีครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือจุดทิ้งขยะของเราทั้ง 8 จุดครับ โดย 2 จุดแรกเนี่ยก็จะอยู่บริเวณหลังสแตนสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ก็จะมีนักเรียนอยู่เยอะนะครับ และจุดที่3เนี่ยก็จะอยู่บริเวณโดมทองนะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับบูธขายอาหารของเรานะครับ ซึ่งอาจมีการ ซื้ออาหารแล้วก็อาจเกิดการยืนทานตรงนั้นแล้วก็อาจเกิดขยะได้ครับ จุดที่ 4 และจุดที่ 5 นะครับก็จะอยู่บริเวณด้านหลังของสแตนเชียร์ทางฝั่งปะลำนะครับ ก็จะอยู่บริเวณทางออกทั้งสองฝั่งเลยครับ ซึ่งจะเป็นที่นั่งของบุคคลทั่วไปและบุคคลภายนอกที่เข้าชมงานครับ จุดที่ 6 และ 7 นะครับจะอยู่บริเวณ 2 ฝั่งของลานบานเย็นครับ ซึ่งจะใกล้กับจุด standby ของทีมงานเพื่อ เซตขบวนพาเหรดนะครับ ซึ่งจะมีขยะได้ครับ จุดสุดท้ายนะครับจะอยู่บริเวณหลังตึก 81 ปีครับ ซึ่งใต้ตึกเนี่ยก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งพักหรือว่านั่งรับประทานอาหารซึ่งอาจเกิดขยะได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ 1 กุมภาพันธ์นี้อย่าลืมเลือกกรรมการกลางเบอร์ 2 ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนายเศรษฐวุฒิสมเล็กผู้สมัครตำแหน่งกรรมการกลางเบอร์ 2 ค่ะ และต่อไปจะเป็นการโชว์ของตำแหน่งกรรมการกลาง หมายเลข 4 นางสาวภาเกต นิมมานเหมิน เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวภาเกตนิมมานเหมิน ผู้สมัครคณะกรรมการนักเรียนตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 4 ค่ะ โดยโจทย์ที่เราได้รับมาในวันนี้เนี่ยคือการสร้างแผนผังงานการแข่งขันกีฬา 5 พระเกี้ยวครั้งที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูแผนผังงานนะคะ การแข่งขันกีฬา 5 พระเกี้ยวเนี่ยคือการแข่งขันกีฬาฟุตบอลระหว่าง 5 โรงเรียนที่มีสัญลักษณ์เป็นตาพระเกี้ยวค่ะ โดยเป้าหมายเนี่ยก็คือเพื่อรักษาสมานสัมพันธ์ของทั้ง 5 โรงเรียนและทางผู้จัดการเองเนี่ยเราก็มีเป้าหมายที่อยากให้งานเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีระเบียบเรียบร้อยมากที่สุดค่ะ โดยนี่นะคะก็จะเป็นแผนผังของงานโดยรวมค่ะ โดยส่วนที่เราจะใช้จัดกิจกรรมจริงๆเนี่ยก็จะมีตรงสนามฟุตบอลและบริเวณโดยรอบ ใต้ตึก 80 ปี ใต้ตึก 81 ปี และลาน 70 ปีค่ะ โดยสาเหตุที่เราให้พื้นที่ไม่มากนักเนี่ยเพราะเราต้องการอยากให้มีความสะดวกและก็ปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น โดยทางผู้จัดการเอง และก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าชมงานได้ โดยไม่หลงหรือว่าไม่เกิดความสับสนค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะมีจุดทิ้งขยะทั้ง 8 จุดด้วยกันค่ะ โดยเราจะให้ทั้ง 8 จุดด้วยกันค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะให้มีบังคับในจุดทิ้งกิจกรรมอย่างน้อยอย่างละ 1 จุดค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราก็จะมีจุดปฐมพยาบาลทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ โดยห้องพยาบาลแล้ว 2 จุด แล้วก็จะมีการเปิดใช้ห้องน้ำทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ โดยนี่นะคะก็จะเป็นแผนผังของส่วนที่มีกิจกรรมจริงๆภายในค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของสนามฟุตบอลค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมด 5 สแตนกลาง โดยทิ้ง 2 สแตนข้างๆเอาไว้ โดย 5 สแตนกลางเนี่ยก็จะแบ่งให้โรงเรียนโรงเรียนละ 1 สแตนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนสถานที่รับรองนักกีฬาค่ะ โดยเราเนี่ยจะให้เป็นพื้นที่ใต้ตึก 81 ปีค่ะ โดยสาเหตุที่เราเลือกที่นี้เนี่ยเพราะว่าใกล้ชิดกับสนามฟุตบอลจึงสามารถทำให้การทำงานระหว่างนักฟุตบอลและก็ตัวผู้จัดการเองไปทางสนามเนี่ยระยะทางไม่ไกลและก็สะดวกค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นจุดรับรองนักกีฬา โดยเราก็จะนำพวกโต๊ะและก็ที่นั่งมาให้นักกีฬาได้นั่งและก็พักผ่อนกัน โดยที่แล้วข้างๆเนี่ยก็จะเป็นจุดสวัสดิการที่ใช้สำหรับทางนักกีฬาในสนาม ผู้คนในสนามและก็ตัวของนักกีฬาเองค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะมีทั้งพวกน้ำน้ำหวานและก็เป็นหนึ่งในจุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนของบูธขายสินค้าค่ะ โดยบูธขายสินค้าเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือบูธขายอาหารและก็เครื่องดื่มตรงบริเวณลาน 70 ปีค่ะ และก็เราก็จะเป็นพวกบูธขายสินค้าเช่นของศิลปกรรมตรงลาน 80 ปีค่ะ โดยสาเหตุที่เราเลือกพวกนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นพื้นที่เนี่ยที่เคยได้จัดงานมาก่อนของโรงเรียนมาแล้ว เช่นทีม Music Live จึงสามารถรับรองได้ว่าสามารถจัดงานได้ แล้วมันก็อยู่ใกล้สนามฟุตบอลพอสมควรค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะทำให้อาหารเนี่ยอยู่ตรงลาน 70 ปี เนื่องจากคนเนี่ยก็น่าจะใช้นำอาหารอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยสามารถเห็นพวกของขายสินค้าก่อนที่จะเข้ามาในงานค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นจุด standby และก็เดินเข้าของพิธีเปิดค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะให้จุด standby อยู่ระหว่างจุดตึก 60 ปีกับตรงสนามฟุตบอล เพราะว่าเนื่องจากไม่มีกิจกรรมจึงสามารถยืน standby รอไว้ได้เลย และเมื่อถึงเวลาก็สามารถเดินตรงเลี้ยวซ้ายเข้ามาในงาน โดยที่เราเนี่ยก็จะให้ วนรอบสนามทั้งหมด 1 รอบก่อนที่เราเนี่ยจะเดินเข้ามาแบ่งเป็น 5 ขบวนตามในภาพได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเลือกเบอร์ 4 นะคะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาในการนำเสนอค่ะ ขอขอบคุณนางสาวภาเกต นิมมานเหมินท์หมายเลข 4 ตำแหน่งคณะกรรมการนักเรียนกรรมการกลางค่ะ การโชว์ของตำแหน่งกรรมการกลาง หมายเลข 6 นางสาวดังฝัน สว่าง เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดีใจ นางสาวดังฝันสว่างวัด ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน ตำแหน่งกรรมการกลาง หมายเลข 6 ค่ะ สำหรับโจทย์ที่ดิฉันได้รับมานะคะ คือการจัดทำแผนผังสถานที่ กิจกรรมการแข่งขันกีฬา 5 พระเกี้ยว ครั้งที่ 6 ปีการศึกษา 2567 ค่ะ โดยดิฉันได้จัดทำแผนผังออกเป็นทั้งหมด 4 แบบนะคะ แบ่งออกเป็นแผนผังภาพรวมของงาน และแผนผังย่อยอีกทั้งหมด 3 แผนผังค่ะ แผนผังแรกนะคะ แผนผังสแตนของทั้ง 5 โรงเรียนค่ะ โดยดิฉันได้จัดให้สแตนกลางเป็นสแตนของโรงเรียน Triam Udom Student Committee ซึ่งเป็นเจ้าภาพในปีการศึกษา 2567 นี้ค่ะ และ 2 สแตนริมนะคะ จะเป็นสแตนของผู้เข้าร่วมงานค่ะ แผนผังที่ 2 นะคะ แผนผัง standby และเข้าสนามในช่วงพิธีเปิดกิจกรรมกีฬา 5 พระเกี้ยว ครั้งที่ 6 ปีการศึกษา 2567 ค่ะ โดยขบวนนะคะจะอยู่ในบริเวณหน้าลานบานเย็น ตึก 72 พรรษา ตึก 8 และอาจยาวไปจนถึงหน้าห้องพยาบาลค่ะ โดยลำดับขบวนนะคะ จะเริ่มจากโรงเรียน Triam Udom Student Committee ต่อด้วยโรงเรียนหอวัง โรงเรียนบดินทร์เดชา โรงเรียน Triam Udom Student Committee พัฒนาการ และขบวนสุดท้าย โรงเรียน Triam Udom Student Committee น้อมเกล้าค่ะ แผนผังที่ 3 นะคะ แผนผังบูธจำหน่ายสินค้าค่ะ โดยจะมีบูธจำหน่ายสินค้าทั้งหมด 18 บูธค่ะ โดยดิฉันจัดให้อยู่ในบริเวณใต้ตึก 81 ปีจำนวน 10 บูธ และบริเวณถนนหลังห้องสมุดจำนวน 8 บูธค่ะ เหตุผลที่เลือกใช้พื้นที่ในบริเวณนี้นะคะ เนื่องจากในบริเวณนี้เนี่ยใกล้กับพื้นที่ของสนามบอลทำให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยสามารถ เข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องเดินไปไหนไกลเลยค่ะ และแผนผังสุดท้ายนะคะ เป็นแผนผังภาพรวมของงาน หรือแผนผังงานกิจกรรมการแข่งขันกีฬา 5 พระเกี้ยว ครั้งที่ 6 ปีการศึกษา 2567 ค่ะ สังเกตได้จากผังนะคะ ดิฉันจะเลือกใช้พื้นที่บริเวณรอบๆสนามบอลเพียงเท่านั้น เนื่องจากทำให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยเกิดความสะดวกในการเข้าชมงาน ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีจุดทิ้งขยะอีกทั้งหมด 8 จุดด้วยกันค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจุดทิ้งขยะจะอยู่ใกล้กับบริเวณประตู ซึ่งจะทำให้สะดวกต่อผู้ที่เดินทางเข้าออกงานค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากดีใจกรรมการกลางหมายเลข 6 ไว้ในใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนางสาวดังฝัน สว่างวัฒน์ผู้สมัครกรรมการนักเรียนตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 6 ค่ะ เริ่มจากเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเซีย นางสาวศิรดานันท์เจริญ ผู้สมัครตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 7 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการโชว์ของในหัวข้อ การออกแบบแผนผังงาน เพื่อใช้ในกิจกรรม การแข่งขันกีฬา 5 พระเกี้ยวครั้งที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ โดย อย่างแรกเลยนะคะ กิจกรรมนี้คืออะไร กิจกรรมนี้นะคะ คือการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในหมู่โรงเรียนที่ใช้ตราสัญลักษณ์พระเกี้ยว 5 โรงเรียนด้วยกันค่ะ คือ 1 โรงเรียน Triam Udomศึกษา โรงเรียนหอวัง โรงเรียนบดินทร์เดชา โรงเรียน Triam Udomศึกษาน้อมเกล้า และโรงเรียน Triam Udomศึกษาพัฒนาการค่ะ มาที่แผนผังแรกนะคะ คือแสดงจุด standby และการเข้าสู่สนามของขบวนในพิธีเปิดค่ะ โดยขบวนแรกนะคะ ก็จะเป็น Triam Udomศึกษานะคะ ยืนตำแหน่งตรงกลาง แล้วก็ โรงเรียนหอวังนะคะ จะเข้ามาเป็นโรงเรียนที่2นะคะ ยืนตำแหน่งด้านขวาของโรงเรียน Triam Udomศึกษา ลำดับที่3นะคะ จะเป็นโรงเรียนบดินทร์เดชา เดินเข้ามาแล้วก็ยืนตำแหน่งด้านซ้ายของโรงเรียน Triam Udomศึกษาค่ะ และโรงเรียนที่4นะคะ โรงเรียน Triam Udomศึกษาพัฒนาการจะยืนเป็นลำดับขวาของโรงเรียนหอวังค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ขออภัยค่ะ โรงเรียน Triam Udomศึกษาน้อมเกล้าจะยืนเป็นลำดับ จะยืนตำแหน่งด้านซ้ายของโรงเรียนบดินทร์เดชาค่ะ โดยทั้ง 5 ขบวนนะคะ จะยืน standby ที่ตำแหน่ง นอกรั้วสนามของ ทางฝั่งตึก 9 นะคะ และเดินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เดินตามตำแหน่งลูกศรของ เดินตามตำแหน่งลูกศรสีดำค่ะ โดยจะเป็นการเดินรอบสนามก่อนหนึ่งรอบและเดินตัดเข้ามานะคะ ยืนตามตำแหน่งตามแผนผังเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแผนผังการออกจากสนามของแต่ละโรงเรียนนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นโรงเรียนทางฝั่งด้านซ้าย 2 โรงเรียนนะคะ จะเดินออกทางฝั่งซ้าย และออกประตูฝั่งตึก 9 และ 3 โรงเรียนที่เหลือนะคะ จะออกฝั่งตึกขวา และออกประตูตึก 55 ปีค่ะ แผนผังบูธต่างๆนะคะ โดยเราจะมีการจัดบูธขนาด 150 คูณ 75 เซนติเมตร และ จะมีการจัด 3 สถานที่ด้วยกันค่ะ ก็คือโรงเรียน ขออภัยค่ะ บริเวณลานบานเย็นนะคะ บริเวณใต้ตึก 81 ปี แล้วก็บริเวณด้านข้างของตึก 9 ค่ะ แผนผังสุดท้ายนะคะ เราได้คิดจุดทิ้งขยะไว้อย่างครอบคลุมค่ะ โดยจะจัดจุดไว้ทั้งหมด 8 จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ในการจัดบูธต่างๆ แล้วก็บริเวณสแตนนะคะ บริเวณฝั่งเวทีปะรำ แล้วก็บริเวณทางเดินตรงรั้วหลังสแตนนะคะ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้
หมดเวลาในการนำเสนอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนางสาวศิรดานันท์เจริญวัชธรรม ผู้สมัครตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 7 ค่ะ ต่อไปจะเป็นการโชว์ของตำแหน่งกรรมการกลาง หมายเลข 8 นางสาวธัญญารัตน์ สุรวุฒิกุล เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธัญรัตน์ สุรสกุล ผู้ลงรับสมัครเลือกตั้งตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 8 ค่ะ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาห้าพระเกี้ยวคืออะไร คือการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในหมู่โรงเรียนที่ใช้ตราพระเกี้ยว ซึ่งมีการจัดกิจกรรมที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ โดยแผนผังสไลด์ standby เข้าสนามนะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ประกอบด้วยขบวนของแต่ละโรงเรียน ลำดับขบวนเนี่ยประกอบด้วย 1. ขบวนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา 2. ขบวนโรงเรียนหอวัง 3. ขบวนโรงเรียนบดินทร์เดชา 4. ขบวนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และ 5. ขบวนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าค่ะ โดยตั้งหัวขบวนตามจุดที่ได้ mark ไว้ของแต่ละโรงเรียนได้เลยนะคะ และระยะห่างของแต่ละขบวนเนี่ยประมาณ 4 เมตร เพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบในการตั้งแถวของแต่ละขบวนค่ะ ซึ่งตั้งขบวนอยู่บนสนามรอบฟุตขออภัยค่ะ รอบสนามฟุตบอลค่ะ เมื่อเดินวนครบรอบสนามหนึ่งรอบแล้ว ให้เดินเข้าตามจุดที่ mark ไว้ประจำตำแหน่งของขบวนภายในสนามค่ะ และขบวนจะอยู่ตรงกับสแตนของแต่ละโรงเรียนตามภาพเลยนะคะ เรียงจากด้านซ้ายไปด้านขวาค่ะ ตั้งแต่สแตนที่ 2 ได้แก่สแตนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ โรงเรียนหอวัง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนบดินทร์เดชา และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าค่ะ ภายในงานมีบูธสินค้าทั้งหมด 18 บูธนะคะ ขนาด 150คูณ75 เซนติเมตร ซึ่งได้แบ่งออกเป็น 2 ที่ได้แก่ บริเวณลาน 70 ปี มีทั้งหมด 12 บูธค่ะ เรียงเป็น 4 แถว แถวละ 3 บูธ แต่ละแถวเนี่ยจะหันหน้าเข้าหากันดังภาพนะคะ ระยะห่างระหว่างบูธเนี่ย 30 เซนติเมตรค่ะ แล้วทุกคนเคยไหมคะ เดินเบียดเสียดกันจนเบียดแทบตายเนี่ยค่ะ เราได้แก้ไขปัญหาแล้วนะคะ โดยการเพิ่มระยะทางระหว่างทางเดินนะคะ ให้กว้างขึ้นเป็น 4 เมตรค่ะ ทำให้ทุกคนสามารถเดินชมบูธได้อย่างสะดวกสบาย และดูได้ทั้งสองฝั่งแน่นอนค่ะ ค่ะ และอีกที่นะคะ เป็นบริเวณลานบานเย็นมีทั้งหมด 6 บูธค่ะ ซึ่งเป็นบูธอาหารและเครื่องดื่มที่มีกลิ่นค่ะ เนื่องจากลานบานเย็นเนี่ยมีอากาศถ่ายเทนะคะ จึงเรียงเป็น 2 แถวนะคะ แถวละ 3 บูธ หันหน้าเข้าหากันและระยะห่างระหว่างบูธ 30 เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ
แผนผังบริเวณงานทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีจุดทิ้งขยะทั้งหมด 8 จุดค่ะ อยู่บริเวณลาน 70 ปี 1 จุด ตึก 9 1 จุด ลานบานเย็น 2 จุด ตึก 81 1 จุด และสนามฟุตบอล 3 จุดค่ะ ลานบานเย็นเนี่ยที่เราให้ 2 จุดนะคะ เพราะว่ามีพวกบูธอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ส่วนสนามฟุตบอลเป็น 3 จุด เนื่องจากมีผู้คนมากมายค่ะ และเรานะคะได้ให้ความสำคัญกับการแยกขยะค่ะ ดังนั้นทั้ง 8 จุดเนี่ยก็จะเป็นถังขยะแบบแยกประเภทค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง สุดท้ายนี้ หมูร้องยังไงนะคะ ผิดค่ะ แอดแอดอย่าลืมเลือกเบอร์ 8 ชมพูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนางสาวธัญรัตน์ สุรวุฒิสกุล ผู้สมัครกรรมการนักเรียนตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 8 ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการโชว์ของตำแหน่งกรรมการกลาง หมายเลข 9 นายณัชชานนท์ พีรสิทธินนท์ เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีครับ ผมชาเตอร์ณชานนท์พิรสิทธินนท์ม.4 ห้อง 72 ศิลป์คิมบับศิลป์เกาหลีส่งเข้าประกวดครับ ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนตำแหน่งกรรมการกลางเบอร์ 9 ครับและในวันนี้นะครับชาเตอร์ก็จะมานำเสนอในส่วนของผังงานของกิจกรรมการแข่งขันกีฬา 5 พระเกี้ยวครั้งที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2567 ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยครับว่าการแข่งขันกีฬา 5 พระเกี้ยวคืออะไรชาเตอร์จะอธิบายให้ฟังครับโดยกิจกรรมการแข่งขันกีฬา 5 พระเกี้ยวนะครับก็จะเป็นกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในหมู่โรงเรียนที่ใช้พระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนหอวัง โรงเรียนบดินทร์เดชา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับและในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมของเรานะครับก็จะมีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเราเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ใช้สนามฟุตบอลของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเราเป็นสถานที่ในการแข่งขันครับ โดยแต่ละโรงเรียนทั้ง 5 โรงเรียนนะครับก็จะได้เป็นโรงเรียนละ1สแตนในสแตนฝั่งตึก 81 ปีนั่นเองครับและนอกจากนี้เนี่ยภายในงานของเรานะครับก็ยังจะมีบูธขายสินค้าทั้งหมด 18 บูธจุกๆเลยครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีจุดทิ้งขยะถึง 8 จุดสะอาดแน่นอนครับและในส่วนเรามาดูผังงานดีกว่าครับโอ้โหเหมือนกรรมการกลางทำเองเลยนะครับเนี่ยโดยในส่วนของผังงานของเรานะครับก็เห็นตามภาพเลยครับว่าสแตนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 สแตนครับโดยสแตนฝั่งริมทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะเว้นเป็นสแตนของผู้ชมทั่วไปนั่นเองครับและอีก 5 สแตนกลางก็จะเป็นสแตนของ 5โรงเรียนนั่นเองครับและในส่วนของลำดับการเข้าขบวนนะครับก็จะมีทั้งหมดตามนี้ครับโดยเริ่มจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาหอวังบดินทร์เดชาเตรียมพัฒน์แล้วก็เตรียมน้อมครับโดยจะเข้าตามนี้นะครับเหมือนเห็นหน้าชัตเตอร์เวียดนามตรงนี้แล้วก็จะเข้า standby ตามนี้ครับก็จะมีขบวนที่ 1 และขบวนที่ 2 ก็อยู่บริเวณหน้าลานบานเย็นขบวนที่ 3 ก็อยู่บริเวณหน้าตึก 72 ขบวนที่ 4 ก็อยู่บริเวณหน้าตึก 9 เยื้องไปทางตึก 80 แล้วก็ขบวนที่ 5 ก็อยู่บริเวณหน้าตึก 81 ปีนั่นเองครับแล้วก็จะเข้าตามลูกศรครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็จะ standby ยืนแช่แข็งนิ่งๆกลางสนามฟุตบอลนั่นเองครับสไลด์ต่อไปได้เลยครับแล้วต่อไปนะครับก็นอกจากนี้เนี่ยของเรานะครับก็ยังจะมีส่วนของแผ่นขายบูธสินค้าไม่ใช่ขายบูธนะฮะมีบูธขายของ 18 บูธด้วยกันครับโดยชาเตอร์จะเลือกเป็นส่วนของใต้ตึก 80 ปีนั่นเองครับโดยใต้ตึก 80 ปีนะครับเพราะว่าเหมือนกับจ๊อดแฟร์นะใครเคยไปงาน TU Music Live ไหมครับเพราะว่าจะ งาน TU Music Live เนี่ยก็จะมีการขายของใต้ตึก 80 ปีนั่นเองครับโดยจะแบ่งออกเป็น 3 โซนครับ โซน A B C ครับ A1 A6 B1 ถึง B6 แล้วก็ C1 ถึง C6 ด้วยกันครับ แล้วก็จุดทิ้งขยะของเรานะครับ ก็จะมีด้วยกันถึง 2 จุดครับ ก็ทางเข้าทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ก็มีทางเข้าทางลาน ATM แล้วก็ฝั่งลานตึก 80 ปี บวก 1 ครับ ตึก 81 ปีนั่นเองครับ โดยขนาดซุ้มของเรานะครับ ก็จะเป็น 150คูณ75เซนติเมตรนั่นเองครับ ต่อไปได้เลยครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ในส่วนของเราเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แต่ท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่า 1 กุมภากุมปากกาหาเบอร์ 9 ชาร์เตอร์กรรมการกลาง ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนายณชานนท์ พีรสิทธินนท์ผู้สมัครกรรมการนักเรียนตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 9และลำดับต่อไปจะเป็นการโชว์ของตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 10 นายธนพัฒน์ ผาพันธ์ เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจเน็ตนายธนพัฒน์พาพันธ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 65 จากแผนการเรียนภาษาฝรั่งเศส Gifted English ด้วยนะครับ เป็นผู้ลงรับสมัครเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนในตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 10 ครับ จากแผนผังกิจกรรมการแข่งขันกีฬา5พระเกี้ยวครั้งที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2567 ระหว่างโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนหอวัง โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และโรงเรียน Triam Udomศึกษาน้อมเกล้า ผมทำการแบ่งแผนผังไว้ทั้งหมด 3 แผนผังดังนี้ครับ มากันที่แผนผังแรกนะครับ คือแผนผังพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา5พระเกี้ยว โดยผมได้เลือกใช้พื้นที่เป็น standby ของแต่ละขบวนนะครับ เป็นบริเวณถนนระหว่างลานบานเย็นและสนามฟุตบอลครับ โดยขบวนของแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ผ่านหน้าสแตนทั้ง7สแตน แล้วก็วนผ่านหน้าประรำพิธีเข้าสู่สนาม โดยโรงเรียน Triam Udomศึกษาของเราจะอยู่ตรงกลางเป็นอันดับที่ 1 และลดหลั่นกันมาในตำแหน่งที่ 2 3 4 และ 5 โดยโรงเรียน Triam Udomศึกษาน้อมเกล้าเป็นอันดับสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของสแตนของแต่ละโรงเรียนก็จะตรงกับขบวนของโรงเรียนนั้นๆเลยโดยหน้าที่ของสแตนเนี่ยก็มีไว้เพื่อนักเรียนของแต่ละโรงเรียนได้มานั่งรับชมพิธีเปิดพิธีปิด รวมถึงรับชมการแข่งขันกีฬากลางแจ้งในรายการต่างๆ อีกด้วยครับ และผมได้นำฝ่ายสวัสดิการและฝ่ายพยาบาลเนี่ยไว้ที่บริเวณ ข้างสนามฟุตบอลฝั่งที่ติดกับลานบานเย็นนะครับ โดยสำหรับท่านผู้ปกครองช่างถ่ายรูปหรือรวมถึงนักเรียนที่มีความประสงค์ที่จะไม่นั่งบริเวณสแตนของตัวเอง ก็สามารถที่จะไปเลือกนั่งที่บริเวณประรำพิธีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาโดยเว้นพื้นที่ตรงกลางให้ประธานในพิธีได้ครับ มากันที่สไลด์ต่อไปนะครับคือแผนผังบูธจำหน่ายสินค้าภายในงานนั่นเองครับโดยผมได้เลือกใช้พื้นที่เป็นบริเวณลานบานเย็น และจะมีด้วยกันทั้งหมด 18 บูธครับ โดย 8 บูธตรงกลางจะหันหน้าออกจากกันทำให้ผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรม สามารถที่จะเดินวนและก็เลือกจับจ่ายใช้สอยได้ทุกบูธจำหน่ายสินค้าเลยครับ ต่อไปเป็นเรื่องของจุดทิ้งขยะภายในงานนะครับ จุดทิ้งขยะภายในงานมีดังนี้ตั้งใจฟังนะครับลำเลียงทั้งหมด 4 จุดบริเวณห้องน้ำระหว่างตึก 60 ปีกับตึก 9 อีก 1 จุดหน้าตึก 60 ปี 1 จุดฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของประพิธีอีกอย่างละ 1 จุดนั่นเองครับ รวมเป็นทั้งหมด 8 จุด และสำหรับท่านใดที่ฟังไม่ทันก็สามารถสังเกตได้จากสัญลักษณ์วงกลมสีเทาที่ขึ้นบนทุกแผนผังได้เลยครับ ต่อไปรีบพูดนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเนาะก็คือแผนผังขบวนพิธีปิดในพิธีปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา5พระเกี้ยวนั่นเองครับโดยก็จะกลับกันกับขบวนเข้าสนามในพิธีเปิดนั่นก็หมายความว่าโรงเรียน Triam Udom Student Committee น้อมเกล้าจะออกจากสนามในตำแหน่งที่ 1 และโรงเรียน Triam Udom Student Committee ของเราเนี่ยจะออกจากสนามเป็นอันดับสุดท้ายครับโดยโรงเรียนที่ออกจากสนามในตำแหน่งที่เป็นเลขคี่จะออกสนามผ่านทางลานบานเย็นครับและถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยก็จะออกผ่านทางโดมทองทางนี้เพื่อเป็นการลดความแออัดที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากทั้งตัวนักเรียนที่มารับชมผู้ปกครองรวมถึงช่างถ่ายภาพและตัวนักเรียนขบวนเองด้วยครับสำหรับผมเจเน็ตกรรมการกลางหมายเลข10ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ผมหมายเลข10กรรมการกลางเจเน็ตก็ขอฝากเจเน็ตหมายเลข10กรรมการกลางไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ในการพิจารณาของเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ นายธนพัฒน์ ภาพันธ์ ผู้สมัครกรรมการนักเรียนตำแหน่งกรรมการกลางหมายเลข 10